สวัสดีค่ะ มาค่ะ กาแฟก็ไป Tutaphafan อยู่ท่าเรือด้วยจ้ะเด้อมาเด้อ แดดเหี้ยเลยค่ะมื้อนี้บ่มีแดดเลย เบิ่งอันแฟนเอ้ยหาแว่นตาอันที่ว่ามัน แว่นที่ใส่ทำงานเนี่ยค่ะแว่นที่อัน กันแสงกันแต่ละเสียเวลาเพิ่นเจียเพิ่นตึ สองอันเหี้ยทั้งคู่ค่ะ เอ้ยว่ามันบ่เหี้ยไปก็เลยดอกค่ะเพิ่นไปวางแล้วทีนี้มันเลย ขึ้นข้างล่างขึ้นข้างบนลงข้างล่างเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยหาบ่เห็นสองอันแล้วค่ะจักไปวางไว้ก็เลยเบิ่งประกันหาอัน หมู่ก็มาหาซ้อยบ่เห็น หาฮอดนำถังขยะ <laughs> เพราะว่าเอ้ยไปเก็บสะอาดเลยก็นึกว่ามันน่ะอยู่บ่มีค่ะ ก็มีแต่เศษท่านเศษนี่เอ้ยกวดใส่ถุง มันก็ไปเบิ่งอีกบ่มีอีกจักไปไว้ก็เลย ดีที่ว่ามีอันอีกแว่นหนึ่งได้ซื้อ สองอันแล้วค่ะเฮียก็เลยบอกว่าตัวอย่าไปอันวางทุกที่แม่จนว่ามันบ่เห็นเลยว่ะ เขาก็เลยใส่ใส่ถุงอันเสื้อเนี่ยค่ะเสื้อทำงาน เอ้ยก็ไปหาสองรอบเลยค่ะตุ๊กตาแว่นนะแว่นที่อัน แว่นนั้นที่ว่ากันอุบัติเหตุนะคะเนาะบ่เห็นค่ะ อืม หยุดพักกินนั้นเข้ากันก่อนนะ พอดีหมู่เพิ่นเลยนำมากินนั้นเข้านำเอื้ออยู่ทางถึงค่ะเพิ่นอยู่ข้างล่างพุ่น อยู่อันใต้ท้องเรือสงสัยคุยกับหมู่อยู่ก็เลยอัน ตุ๊กตาก็เลยบอกว่าเอ้ยเฮาบ่ลงไปนำเด้อว่าอันทางล่างพวกเฮาเอ้ยขึ้นมาเมื่อกี้นี่ อากาศก็ขมุกขมัวเด้อค่ะเพราะว่ามันแดดแดดหายเนาะค่ะเนาะ แต่เห็นกรมอุตุว่าตอนสี่แลงๆห้าโมงหกโมงสิอาจสิมีแดดมาเป็นบางที่ ห้าหกโมงแลงพุ่นเด้อค่ะ แต่ก็บางทีอาจแถวนี้อาจสิบ่มีแดดหมดมื้อเลย คนก็ ที่เพิ่นจอดเรือเอาขึ้นมาทำมัน ตกแต่งก็มาหลายเด้อค่ะมื้อนี้ มาเจี๊ยวจ้าวอยู่นำทางอันเรือเอยเมื่อกี้นี่ก็ห้าหกคน เพิ่นมาคุยนำดอกค่ะเอยตุ๊กตาก็จับมือเพิ่นก็เลยแนะนำตัวเองว่าชื่อ ตุ๊กตาว่าเพิ่นก็เลยมาคุยนำ จักคนหนึ่งห้าคนก็อันอันผู้ชายดอก คนอายุอันรุ่นคุณโสมาแล้วค่ะ ม่วนค่ะ สงสัยมันก็เจี๊ยวจ้าวเพราะว่าเอยเป็นรู้สึกว่าเอยเป็นแม่หญิงอัน ที่มานำเอยนำแฟนเอยอัน ผู้เดียวเสียค่ะเนี่ยอันที่ว่าเรืออื่นมันมีแต่ผู้ชาย เห็นแม่หญิงคุยแล้วมันเลยเจี๊ยวจ้าวเนาะค่ะเนาะม่วน <laughs> คือแล้วก็อยากหัวเนาะค่ะเนาะ มีชีวิตชีวานะคะ <laughs> เออตุ๊กตาว่าถ้าเธอเอยได้จอดอยู่ทางนี้ ตลอดไปก็ดีคือกันค่ะแต่ว่ามันน่ะบ่มีที่เอยว่ามัน เพราะว่ามันเป็นท่าเรือน้อยเนาะค่ะเนาะ เว้นแต่ว่าคนที่เพิ่นอยู่เก่าเพิ่นน่ะอันบ่ล่องเรือแล้วเพิ่นขายเรือออกไปสิมันสิมีที่ว่าง แต่ก็แฟนเอยก็ บอกเพิ่นแล้วล่ะค่ะเพิ่นก็บอกว่ามัน ต้องรอต้องใช้เวลาแด่เพิ่นบอก แต่ว่าถ้ามันท่าเหิงหลายแล้วถ้าอัน ซ่อมแซมเรือปรับปรุงเรียบร้อยแล้วก็ ถ้าบ่ได้หม้องนี้ก็ต้องไปหาท่าเรือหม้องอื่นเด้อค่ะสำหรับเป็นเอาเรือลงน้ำเนาะค่ะเนาะจอด สำหรับเอาเรือเทียบท่าซี้ค่ะ อันนี้เราเอาเรือขึ้นบกมาตกแต่งซื่อๆ แต่ว่าเอยตุ๊กตาว่าถ้าได้ก็ดีค่ะหม้องนี้มันเก้อเหือนเอยมัน มันบ่ได้ไกลซี้นะคะ ย่างมาก็ได้เนาะค่ะเนาะ ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาก็ได้รถยนต์ก็ได้ รถอันรางก็ได้ค่ะมันผ่านหมดเลย มันสะดวกรถบัสก็ได้ แต่เราก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ให้โอกาสเด้อค่ะเพิ่นก็ให้โอกาส แต่ว่าถ้าว่ามันเอ้ยสังเกตเห็นมันมีคนอายุเยอะแล้วเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นหยุดล่องเรือเพราะว่าเพิ่นไปบ่ไหวเสียค่ะแล้วเพิ่นก็ขายเรือออกมันก็ที่มันถึงจะว่างลงแล้วก็ต้องไปซื้อที่ที่จอดเนาะค่ะเนาะก็บ่มีปัญหาเพราะมันต้องซื้ออยู่แล้วเป็นปีเด้อค่ะจ่ายเป็นปีเอ้ยก็คิดว่าถ้าว่าใดมองนี้ก็ถือว่าอันสะดวกค่ะบ่ต้องข้ามไปอันเข้าในเขตตัวเมืองเนาะค่ะเนาะอันนั้นมันใช้เวลาแล้วรถติดนำอยู่นี่เพิ่นรถก็ถ้าว่าช่วงคนไปทำงานมันก็ติดถ้าคนบ่ทำงานมันก็บ่ได้ติดเนาะค่ะเนาะมันก็สะดวกการเดินทางสะดวกแล้วมันต้องบ่ต้องเข้าเขื่อนอีกค่ะหม้องนี้ออกไปหน้าน้ำใหญ่เลยแต่ว่าถ้าเรือท่าเรือเก่าเอยที่อยู่ว่ามันมันต้องเข้าเขื่อนออกเขื่อนเนาะค่ะเนาะแต่อันนี้บ่ต้องบ่ต้องเข้าเขื่อนมันล่องออกจากนี้ไปก็เป็นหน้าน้ำใหญ่ก็ออกไปอันหาจุดศูนย์กลางที่เราอยากไปว่างั้นเถอะปะมันก็สะดวกอีกแบบก็ลุ้นช่วยกันค่ะแต่ว่าสะอาดสะอ้านเด้ค่ะเพิ่นทำแต่ละคนก็ทาส่งทาสีก็มันเป็นกฎของเพิ่นเนาะค่ะเนาะเวลาเราขูดเราเตือนแบบใช้เครื่องก็ต้องมีผ้ากันบ่ให้ไปถึกหม้องคนอื่นเพิ่นว่างั้นเถอะทุกคนก็ทำหมดเด้อค่ะบ่แม่นว่าแต่เอยทำคนเดียวทุกคนทำหมดคือว่าบ่ให้เพื่อนบ้านนั้นมาบ่สบายใจกับอันเศษขยะของเราว่างั้นเถอะปะเมื่อกี้แฟนเอ้ยก็คัดเล็กคัดแต่พอดีหมู่เพิ่นมาซอยหมู่เพิ่นก็มีเหลืออยู่เนี่ยค่ะเพิ่นทาสีของเพิ่นเพิ่นก็เลยมาซอยซอยอันเอ็ดหันเอ็ดนี้หน่อยนึงเจ้าน้อยเพิ่นก็ไปเพิ่นบอกก็ได้งานเยอะอยู่เด้อค่ะเอ้ยก็ทาสีแล้วแล้วค่ะไอ้ตุ๊กตาทาสีอันสีมันสิเป็นสีอันเพิ่นเอิ้นสีสินะบ้านเฮาสีสีม่นๆเด้อนำท้องเรือฝั่งหนึ่งค่ะสองที่เอ้ยทาพอดีเพิ่นเพิ่นมาซื้อเหล็กใหม่เนาะค่ะเนาะเอ้ยก็เลยไปคัดคัดแล้วก็แล้วก็เอาอันอันนั้นเซ็ตให้มันทินเนอร์เนาะค่ะเนาะเซ็ตให้มันบ่ให้มันมีอันน้ำมันนั่นจังซี่นี่ค่ะแล้วก็ทาสีแล้วไปแล้วค่ะสองที่งานเอ้ยแล้วแล้วเด้อค่ะแฟนว่าตัวแล้วแล้วบ่เรียบร้อย <laughs> วันนี้ก็พามากินข้าวเที่ยงเพิ่นก็นั่งอยู่ข้างล่างกับหมู่เอ้ยก็อยู่ข้างเทิงเอ้ยว่าเฮาบ่ลงเด้อเฮ้ยว่ะ กาแฟก็หมดไปแล้วค่ะ ก็เอ็ดงานเอ้ยก็ได้งานค่ะมันนี่ก็ทาสีส่งที่ มันสิเป็นสีออกเทาๆนะคะแต่ว่ามันสิออกอ่อนๆมันก็ทำให้สว่างเนาะค่ะเนาะข้างล่างทาสีน่ะมันมันเป็นช่วงเนาะค่ะที่เอ้ยทา แล้วก็เอ้ยก็ไปกวดอันขยะกวดเศษตะเลยที่ว่าอันพันคัดพันเต๋อแฟนเอ้ยคัดเสียงอยู่ข้างอยู่อันนำถนนอยู่ใต้ท้องเรือเนี่ยค่ะ ใส่ได้ครึ่งอัน ถังขยะนึง บัดเวลาออกไปจากนี้ก็เอาไปทิ่มน้ำแล้วก็แล้วล่ะค่ะมันก็สะอาดไป งานไอ้ตุ๊กตาก็เรียบร้อยค่ะมื้อนี้ได้งานแล้วเอ้ยหันงานเอ้ยเรียบร้อยแล้วก็ มีแต่แฟนเอ้ยพันไหนเฮ็ดหันเอ็นี่ก็แล้วแต่พันว่างั้นเถอะ แต่ก็รอเฮ็ดสีมันแห้งก็คงสิเป็นมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ ต้องน่ะเอาอัน ตู้เย็นเลื่อนเข้าไปอีกค่ะ แต่มันเป็นหน้าที่ของแฟนเอ้ยเอ้ยก็บ่ได้เฮ็ดแต่ละก็เรียบร้อยผู้กันนั่นเตอเอ้ยก็ จัดการเรียบร้อยค่ะที่ทาสีก็ กินกาแฟก็หมดไปแล้ววัน แก้วนึงแล้วเด้อค่ะเนี่ย บรรยากาศท่าเรือก็เงียบๆเนาะค่ะเนาะเพราะมัน เพราะว่าคนส่วนมากเพิ่นก็เอาเรือขึ้นมาตกแต่ง ผู้เหลือก็อัน ฟ้าวเอ็ดฟ้าวทำว่างั้นเพราะว่าช่วงนี้มันยังอากาศดีอยู่จักหน่อยมันทั้งฝนทั้งลมเนาะค่ะเนาะ ทั้งอัน หิมะลงอันมักเห็บลงอัน เวลาลมมาก็เอ็ดยากเนาะค่ะเพราะมันอันเฮาเสื้อผ้า ที่มันกันเสียมันก็ ปลิวว่างั้นเถอะปะช่วงนี้ก็คนก็ค่อย ผู้เรามีเวลาก็มาทำฟ้าวทำว่างั้นเถอะว่าฟ้าวขูดฟ้าวทำแล้วก็ น่ะซ่อมหั้นซ่อมนี่ก็ฟ้าวทำ แฟนเอ้ยก็คือกันค่ะข้างนอกก็อยากเอ็ดให้มันแล้ว แล้ววันนี้ถ้านา นาหนาวมาก็ winter มาก็เอ็ดมานำนำเนอท้องหรือนำเนอเรือเนาะค่ะเนาะมันก็สะดวกเนาะเพราะมันมีอัน heating heater อันที่ว่าทำความอุ่นน่ะค่ะเครื่องทำความอุ่นแล้วมันก็เพราะมันก็ปานบ้านเนาะค่ะเนาะปานเรือน เอาก็บ่ต้องไปอันอยู่ข้างนอกคือมันหนาวว่างั้นเถอะปะ ก็เลยพากันฟ้าวอันเพิ่นก็ฟ้าวเด้อค่ะแฟนเอ้ย ฟ้าวอยากทำให้มันแล้วพอดีหมู่เพิ่นมาอัน เพิ่นก็เอ็ดเหลืออยู่นี่ก็ของหมู่เพิ่นนั้นทาสีก็ เอ้ยว่ากันนั่นแล้วแล้วล่ะค่ะ ก็เลยหมู่มาซอยนำเอ็ดนั้นเอ็ดนี้มา ติดเหล็กติดแต่เนาะค่ะเนาะมันงานผู้ชายเพิ่นเอ้ยเพิ่นก็บ่ได้เอ้ยซอยดอกค่ะอันนั้น เพิ่นก็ฟ้าวทำเพิ่นก็เข้าใจว่าแฟนฟ้าวทำ เอ้ยก็ดีที่ว่าก่อนมาเนี่ยประกันลงอันน้ำมัน น้ำมันอยู่นำไม้ซักนี่ค่ะอยู่นำพื้นเรือเนี่ยค่ะเอ้ย เอ้ยตุ๊กตาลงอันหมดเลยเวลาฝนลงมามันก็บ่อัน มันไหลออกเนาะค่ะเนาะมันบ่ไปซึมเข้าใส่ เพราะว่าจักหน่อยถ้าว่าอากาศแดดออกดีๆแล้วเอ้ยน่ะแฟนเอ้ยบ่ไปยุ่งนะแฟนเอ้ยแล้วเอ้ยน่ะกวาดทำความสะอาดแล้วเอ้ยน่ะก็น่ะลงน้ำมันค่ะ แต่ว่าบ่แม่นมื้อนี้ดอกคือมันนั้นพวกนี้มันเป็นสีอึมครึมคือฝนลง คือฝนน่ะลงแด่เนาะค่ะเนาะแล้วมัน แต่ก็ยังบ่ลงเด้อค่ะ หรือว่าสิลงปล่อยๆเอ้ยก็บ่รู้เด้อ อากาศก็ประมาณ สิบสาม สิบสี่ องศาค่ะก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆเนี่ยค่ะคับซั้นก็ หนาวเนาะค่ะเนาะ อันนี้แฮ่ง เล่าสู่กันฟังค่ะอยู่ที่ท่าเรือมื้อนี้มาช่วยแฟนเฮ็ดงานอยู่เรือค่ะ บ่แม่นแต่มื้อนี้ดอกค่ะมื้ออื่นมื้อฮือมื้อต่อไปก็น่ะมาอันพากันมาเพราะว่าส่วนมากสิพากันมาสองคน บางทีก็ถ้าเอื้อยอยู่เรือนก็ว่าเออเพิ่นคิดอีโตนแฟนเอื้อยเนาะค่ะเนาะถ้าพอเอื้อยบ่มานำเพิ่น เฮ็ดงานผู้เดียวซี้ค่ะลางเทื่อหมู่เพิ่นบ่มาหาก็เพราะว่าต่างคนต่างเจ้าเข้าเนาะค่ะเนาะ เจ้าทำซี้ เอื้อยก็นำมานำเพิ่นคู่เทื่อแหล้วค่ะ เว้นแต่เพิ่นบอกว่าเออมื้อนี้โตบ่ต้องมาก็ได้ก็เอื้อยก็อยู่ เอื้อยก็ทำงานบ้านเอื้อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็อีกวิถีชีวิตหนึ่งนะคะเนาะของอันแม่บ้านต่างแดนค่ะ อ่ะส่ำนี้เนาะค่ะเนาะเออ Tutaphafan ก็กาแฟก็หมดแล้วก็ โม้ให้ฟังแล้วค่ะหมดเรื่องโม้แล้วช่วงนี้ก็ได้เพื่อนๆมีแต่ความสุข โชคดีกันทุกบ้านเลยจ้ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ